31 seconds, and we're gone for auto sequence start.
โรงเรียนวัดเขาพระนิ่ม ภูมิใจเสนอ จันทโครพเวอร์ชั่น 2025
จันทโครพเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงรักพระโอรสดั่งดวงพระทัยของพระองค์เลยทีเดียว ดังนั้นพระกุมารจึงแวดล้อมไปด้วยพระพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากพระกุมารจะต้องไปปกครองบ้านเมืองในภายภาคหน้า จึงจำเป็นจะต้องศึกษาวิชาทุกแขนง อันเป็นประโยชน์ต่อการปกครองของตนในอนาคต วันหนึ่ง ในขณะที่ทรงเพลิดเพลินอยู่ในพระราชอุทยานนั้น พระราชาก็ทรงรับสั่งให้พระกุมารเข้าเฝ้า แล้วรับสั่งให้พระกุมารไปศึกษาศิลปะวิชาการกับพระฤาษีในป่า
พระกุมารก็ยินดีปฏิบัติตามพระประสงค์พระราชบิดา และเดินทางไปอยู่กับพระฤาษี
วันนี้ข้าจะทดสอบเจ้าในวิชาเต้นบีบอย เจ้าเต้นได้หรือยังไหนลองเต้นโชว์ข้าสิข้าจะประเมินแล้วเนี่ย
พร้อม Music มา
Let me, let me, let me, let เพียงแค่เธอนะ hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh, 'cause all I want is you. I'm gonna make you staying up, up, up all night. Oh baby girl, we gonna fuck, fuck, fuck all night. I'm gonna make you scream like ooh, 'cause all I want is you. Yeah. อีกไม่นานแล้วมันก็เช้า let you go and we go another round with the flow.
เออ ดีผ่าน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 
I got some dope
หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว เจ้าชายจันทโครพก็เข้าไปกราบลาพระอาจารย์ กลับบ้านเกิดเมืองนอนของตน ว่าแล้วพระฤาษีก็หยิบผอบเล็กๆ ส่งให้พร้อมกับกำชับอย่างหนักแน่น
นี่จันทโครพ เจ้าจงเก็บไว้กับตัว แต่จงจำไว้ว่า เจ้าจะเปิดผอบได้ ก็ต่อเมื่อถึงเมืองของตนแล้วเท่านั้น อย่าเปิดในระหว่างเดินทาง มิฉะนั้น เจ้าจะประสบอันตรายถ้าไม่เชื่อฟัง จงจำไว้นะจันทโครพ
ครับท่านอาจารย์ หลานจะเปิดผอบก็ต่อเมื่อหลานถึงบ้านเมืองของหลานเท่านั้น
และแล้วจันทโครพก็มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเมืองของตน เมื่อถึงเวลาเสวยอาหารกลางวัน ก็เข้าไปนั่งใต้โคนต้นไม้ แล้วควักห่ออาหารที่เตรียมไว้ก่อนลาพระอาจารย์มาเสวย ในระหว่างทาง เจ้าชายหนุ่มก็ทรงครุ่นคิดถึงผอบที่ติดตัวมาตลอดเวลา และแปลพระทัยว่าอะไรหนอที่อยู่ข้างในนั้น ยิ่งนึกก็ยิ่งอยากเปิดดู
และในที่สุด พระองค์ก็ตัดสินพระทัยผิดคำพูดโดยการเปิดผอบออก และในทันทีนั้นฝาที่ถูกเปิดออกก็มีหญิงสาวผู้เลอโฉมปรากฏออกมาในผอบนั้น
ชอบไหมชอบมารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบมาชอบมาชอบมาสั้นสัดอวบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเธอจะละกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกลอกลิงอะไม่จริงดังว่าจะอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา
อ๋อนายจ๋าหม่อมฉันชื่อโมราเพคะ พระฤาษีใส่หม่อมฉันไว้ในพระอบใบนี้ หม่อมฉันดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เป็นอิสระเสียที โอ้ my god คุณเชกี Hi hi โลกมนุษย์มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้ my god โอ้หล่อ handsome so cute so cute เป็นตาฮักหลายๆ ผู้บ่าวบ้านไหนเนาะฮอฮอฮอ
โอ้ สวยขยี้ใจมากสาวผู้นี้
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
โอ้ยเจ้าพี่เพคะ น้องโมรากระหายน้ำมากๆเลยเพคะ น้องจะเดินไม่ไหวแล้วเพคะท่านพี่ โอ้ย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 
เพื่อน้องพี่ทำได้เสมอ ต่อให้พี่ต้องยอมเสียเลือดหมดตัว พี่ก็ยอมเพื่อน้องยาหยีคนดีของอ้าย
ไม่พูดพร่ำทำเพลง เจ้าชายจันทโครพก็ใช้พระขรรค์แทงเนื้อ รินพระโลหิตให้โมราดื่มแก้กระหาย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พระฤาษีพูดนั้น ก็ปรากฏว่ากำลังจะเป็นจริงแล้ว ว่ามีโจรป่าแอบซุ่มในพุ่มไม้ใกล้ๆนั้น เขาแอบดูความเคลื่อนไหวของทั้งคู่อย่างเงียบๆ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้าสองคนมาบุกรุกถิ่นของข้าทำไม อยากตายหรือยังไง
วาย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 โจรป่าค่ะท่านพี่ Help me help me help me please เลยค่ะ
ป่าไม้ไม่ใช่ที่ของผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ เราไม่อยากหาเรื่องกับท่าน ได้โปรดถอยไป
แต่เราอยากหาเรื่องกับท่านน่ะ ทำไมหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
นางโมราวางพระขรรค์ไว้ตรงกลางชายทั้งสอง เป็นจังหวะที่โจรป่าได้โอกาส เพราะกำด้ามพระขรรค์ได้ จึงแทงเจ้าชายจันทโครพสิ้นพระชนม์อยู่ตรงนั้นเอง
อ้อ อ้ออ้อน้องโมราของ พี่
โอ้พี่โจรรูปหล่อของอีฉันไหนๆอีฉันก็โสดแล้ว และความสวยของน้องยาหยีเนี่ย พอจะมัดใจและขยี้ใจพี่โจรได้ไหมคะ อ๋อ
ได้ เดี๋ยวพี่รับเซ้งมือสองต่อเอง ไป เราไปโซโล่กันเลย พร้อมไหมคนสวย Are you ready? Let's go.
เมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบสามีใหม่ โมราก็หลงทางในป่าแต่เพียงลำพัง และรู้สึกหิวอย่างมาก นางไม่รู้ว่าจะหาอาหารอย่างไร จึงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น
ฝ่ายพระอินทร์เมื่อเล็งทิพเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อสอนบทเรียนแก่โมราให้เข็ดหลาบและช่วยชุบชีวิตจันทโครพ แล้วพระองค์ก็แปลงร่างเป็นเหยี่ยวคาบชิ้นเนื้อไว้ในป่า
คนสวยจ๊ะ จะให้อะไรแลกเปลี่ยนกับเนื้อชิ้นนี้ดีล่ะ
ท่านเหยี่ยวจ๋า น้องโมราคนนี้ไม่มีอะไรที่จะแลกได้ นอกเสียจากความสวยและความเซ็กซี่ และเรือนร่างอันเชฟบะ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ
หนูพร้อมที่จะถวายตัวแล้วเพคะ ท่านเหยี่ยวจ๋า Are you ready?
เจ้าเป็นหญิงชั่วร้าย แม้ว่าเจ้าจะมีสามีที่แสนดี ก็ยังแบ่งใจให้ชายอื่นที่ตนไม่รู้จักมาก่อน เมื่อโจรป่าหนีไปจากเจ้าตอนนี้ ก็ยังยกกายให้เป็นภรรยาของเหยี่ยวอีก เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งชิ้นเนื้อเท่านั้น เจ้าพร้อมที่จะสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานโดยปราศจากยางอาย เราจะเสกให้เจ้าเป็นชะนี โอมะลึกกึกกีมะลึกกึกกีมะลึกกึกกีเพียง
ทันทีที่สิ้นคำของพระอินทร์ร่างโมราก็กลายเป็นชะนี
ส่วนเจ้าเราจะร่ายมนต์ให้ฟื้นคืนชีพ เราคือพระอินทร์ เจ้ามีกรรมแต่หนหลัง โมราเป็นหญิงชั่วร้ายที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองของเจ้า หญิงที่เกิดมาเพื่อจะเป็นภรรยาของเจ้า ที่แท้จริงแล้วเป็นธิดาพญานาค
และแล้วเจ้าชายจันทโครพก็ได้พบเนื้อคู่ในอนาคตของพระองค์ มีนามว่านางมุจลิน ทันใดนั้นเอง โจรป่าที่ซุ่มมองอยู่ ก็ได้วิ่งเข้ามา แล้วก็ฆ่านางมุจลิน จึงทำให้จันทโครพได้รักกับโจรป่าแบบเปิดเผย ทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันและครองรักกันตราบนานแสนนาน
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยคิดย้าน
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์
ควรมีความซื่อสัตย์ ความอดทน และการรักษาคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญ
เราควรยึดถือเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ